วันนี้จะมาแนะนำ powerbank ที่ใช้งานในประเทศจีนได้ครับ ตัวนี้คือ Vinko V9 นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ Vinko V10 ครับ ตัว V9 ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะครับ เพราะขนาดเล็กเนาะ เล็กกว่าเจ้าตัวบัตรและบิดิกนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ ที่สำคัญตัวนี้นะครับ มีสายมาให้ทั้งเจ้าตัว Type C แล้วก็เจ้าตัว Lightning นะครับ มาให้ในตัวทำให้เราไม่ต้องพกสายชาร์จอีกด้วยครับ น้ำหนักเบาเพียงแค่ 173 กรัม รองรับ fast charge นะครับ สูงสุดถึง 22.5 วัตต์เลยทีเดียวครับ ที่สำคัญตัวนี้มีเจ้าตัวแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนต้นตัวนี้ครับคือเจ้าตัว Vinko V10 นะครับก็ตัวเนี้ยก็จะมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น มีพอร์ตได้ใช้มากขึ้นนะครับจากเจ้าตัว V9 ที่มีแค่ 1 พอร์ตเท่านั้นครับตัวนี้ 20,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานกว่านั่นเองครับที่สำคัญเจ้าตัวด้านหลังนะครับรองรับมาตรฐานนะครับ CCC ซึ่งเป็นเหมือนมอกนะครับในประเทศจีนทำให้เรานะครับสามารถใช้นะครับในประเทศจีนได้แบบสบายใจมากๆเลยครับค่าตัวตัว V9 ตัวนี้ครับอยู่แค่ 799 บาทเท่านั้นส่วนตัวใหญ่ 20,000 มิลลิแอมป์อยู่ที่ 1,099 บาทครับยังไม่รวมส่วนลดโค้ดนะครับจาก YouTube Shopping เนาะยังไงไปดูกันได้ครับ